สวัสดีครับผมกอบดาวเทียมจากช่อง KK Amulet นะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มาเช่าพระนะครับและก็เลยแวะมาสถานที่หนึ่งนะครับที่มีส่วนสำคัญกับหลวงปู่หมุนนั่นก็คือ วัดป่าหนองหล่มจังหวัดสระแก้วอำเภอวัฒนานครนะครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าหนองหล่มแล้ววันนี้จะเป็นคลิปการนำเพื่อนๆนะครับไปชมที่วัดป่าหนองหล่มสถานที่ตรงนี้นะครับมีส่วนสำคัญอย่างไรบ้างกับหลวงปู่หมุนเรานะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปชมกันเลยนะครับ Let's go ถือว่าเป็นวัดป่าที่แท้จริงนะครับก็มีต้นไม้ มีธรรมชาตินะครับมากมายสมว่าเป็นวัดป่าจริงๆนะครับนะจริงๆผมเองก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสมาไหว้หลวงปู่ที่วัดป่าเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะเป็นกราบสรีระที่วัดบ้านจานนะครับสรีระของท่านเนี่ยจะ ตั้งอยู่ที่วัดบ้านจานนะครับส่วนที่นี่ก็จะเป็นส่วนสำคัญเพราะหลวงปู่มาพำนักอยู่นานนะครับแล้วก็ได้สร้างวัตถุมงคลหลายๆรุ่นเป็นวัดที่ใหญ่นะครับถือว่าเป็นใหญ่ที่สุดแล้วสำหรับคนที่มากราบแล้วก็ใกล้กรุงเทพด้วยจากกรุงเทพมาสระแก้วก็น่าจะมาสัก3 ชั่วโมงนะครับที่อำเภอวัฒนานครนะครับหลายๆคนก็จะสะดวกมากราบหลวงปู่ที่นี่นะครับเพราะว่าอยู่ใกล้กรุงเทพด้วยแล้วก็ใกล้ทางผ่านหลายๆจังหวัดด้วยอันเดี๋ยวเราไปดูข้างใน อันนี้เป็นหอระฆังแล้วนะ นี่ก็จะเป็นด้านข้างวัดนะครับนี่เป็นวัดป่าหนองหล่มนะครับโอ้โหส่วนใหญ่จะปกคลุมไปด้วยแบบ ต้นไม้นะครับต้นไม้ใบหญ้านะครับถือว่าธรรมชาติมากนะครับตรงนี้จะเป็นเหมือนถ้ำฤาษี นะครับนะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านใน นะครับ อันนี้เป็นถ้ำฤาษีนะครับ นี่ มาแถวแถวสระแก้วก็มาไหว้หลวงปู่ได้นะมาขอพรท่านได้นะครับหลวงปู่ท่านศักดิ์สิทธิ์นะขอได้ไหว้รับนะครับเรื่องโชคลาภเนี่ยผมบอกเลยสุดยอดมากเดี๋ยวเราจะไปชมด้านในนะครับกุฏิหลวงปู่ที่หลวงปู่ท่านพำนักอยู่สมัยท่านยังดำรง ชีวิตอยู่นะครับกุฏิหลวงปู่นะครับ นี่สมัยท่านยังอยู่ในท่านเป็นพระที่สมถะมากนะดูดินะครับ อ๋อนี่มีประวัติด้วยนะ ก็มี ประวัติกุฏิหลวงปู่หมุนนี่นะครับ นี่สภาพตั้งแต่ท่านอยู่ไปนะ ดูนะหลวงปู่ท่านเป็นพระที่เรียบง่ายมากนะครับข้างๆก็จะเป็นบ่อน้ำปลานะครับ เนี่ยลอดใต้กุฏิหลวงปู่นะครับ หลวงปู่ให้พรให้โชคให้ลาภ ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปมีเต่านะครับ มีฤาษีนะครับ ตกใจไฟเปิดนะครับ สาธุนะครับสาธุ นี่ก็จะเป็นกุฏินี่กุฏิวันนี้จะเป็นกุฏิน่าจะมี พระท่านอยู่นะครับนะ โดยวันนี้ก็จะมีพระอาจารย์ขวัญเมืองนะครับเป็น พระที่ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดอยู่ณวัดป่าหนองหล่มอย่างนี้นะครับนะ ก็ท่านก็อยู่วัดก็วันนี้ไม่รู้จะได้เจอท่านหรือเปล่านะครับมีคำติดปากว่า หากอยากได้อะไรนะครับอยากขออะไรให้มาขอกับพระแก้วเหมือนหลวงปู่ท่านเคยพูดไว้นะครับเข้ามา let's go นี่นะครับ วันนี้คนน้อย เดี๋ยวเรากราบพระแก้วกันหน่อยดีกว่า เป็นพระแก้วแล้วก็พระพุทธรูปนะครับนี่ก็จะเป็นพระบูชานะครับเป็นหลวงปู่หมุน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแบบสำหรับคนที่มากราบไหว้หลวงปู่นะครับ ก็มาขอพรหลวงปู่ก็จะมีห้องน้ำฝั่งนี้ ข้างๆทีก็ล้อมไปด้วยป่ามาเลยนะครับนะเป็นพระที่เป็นป่าจริงๆนะครับสมว่าเป็นวัดป่ามากเลยครับ ครับ วันนี้เป็นพระพิฆเนศนะ พระพิฆเนศ มีที่นั่งเยี่ยมกันนะใครที่จะมาวัดป่าเนี่ยร่มรื่นมากมานั่งเล่นมา มณฑปหลวงพ่อเอียนะครับนี่ครับ พ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ ก็ มีความสัมพันธ์กับหลวงปู่ เอ้าคุณเจดาวเทียม คุณมาไงเนี่ย ใช่คุณเจปะเนี่ย
คนเก่าครับ
คุณไอ้คุยเหี้ยอะไรคุยเหี้ยอะไร
กรอบครับ
นี่คุณมาไงไหนบังเอิญมากเลยเนี่ย
จริงจริงจริงครับ
คุณมาคันไหนเนี่ย
มาคันเดียวเหมือนกัน
เอาคันเดียวหัวออกเนี่ยเจดาวเทียมนะครับ
ตัวจริงนะครับตัวจริงนะครับ
ทำไป6คลิปคนดู60 ล้านนะครับ
คนกรอบอ่ะ
6,000ยังเป็นรองเยอะนะครับเพราะที่ผมพ่องไง คือผมไปยุ่งอะไรเนี่ยคนจอดมากนะมีคนเตือนผมมาว่าถ้าไปยุ่งอะไรกับสิ่งไม่ดีทิ้งอ่ะ
อ่า
หลวงปู่ไม่ชอบนะครับบารมีจะพ่องลงพ่องลงนะครับ
ตอนนี้เรียกคืนบารมีก่อน
นะ เมื่อคืนไม่กล้าไปไหนเลย
ไม่กล้าใช้บารมี
นอนเลยเพราะว่า ถ้าไปใช้บารมีพ่องขึ้นมาแล้ว ผิดเพี้ยนไปอะไรคือแบบ
ถือว่าตอนนี้บารมีทำงานแล้ว
อะไรมาละ
แต่ ใช้บารมี ใช้เยอะไปหน่อย
อ๋อ
ยังต้องเติมเข้ามาแล้ว
ตอนนี้เรามาขอพรหลวงปู่ไม่ได้บารมี
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เราได้บารมีซื้อแล้ว
อ่า
แต่ขอพรหลวงปู่ขอบารมีขาย
ข อเติมบารมีนิดนึง
ขอเติมไปครับนี่ระบบไฮเทคเลยนะครับเราโอนเข้าบัญชีวัดป่าหนองหล่มไปเลยนะครับนะ 10,000 บาทโอเคแล้วเราก็จะยกขันห้าไปไหว้หลวงปู่กันจุดธูป16 ดอกนะครับแล้วก็ มีเป๊ปซี่นะครับ หลวงปู่ชอบฉันเป๊ปซี่นะครับสมัยนั้นอยู่ นะครับเดี๋ยวเราไปไหว้หลวงปู่สวงต่อจริงในคอผมก็ห้อยหลวงปู่สวงนะ นี่นะ นี่นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นรถที่หลวงปู่ท่าน นั่งมาเสกพิธีรณชัยตอนปี 13 นะครับถือว่าเป็นวัตถุมงคลรุ่นที่นิยมมากๆนะครับฟืนถวายหลวงปู่สวงเนี่ยครับเขาจะจุดตลอดนะครับเหมือนหลวงปู่ท่านจะผิงไฟตลอดเวลานะครับนี่เป็นภาพนะครับตอนที่ปรากฏว่าไปปักไว้ตรงข้างทางที่เป็นท้องนาไฟก็ไหม้นะครับนะพอไฟไหม้ไหม้หมดเลยนะแต่ว่าไหม้ไม่ถึงหลวงปู่นะพอมาถึงหลวงปู่เนี่ยไฟ ไฟมอดหมดเลยก็เหลือเป็นภาพหลวงปู่ไปใครเคยบูชาภาพเล็กๆท่านนะเขาเรียกว่าภาพปลวกแทะทั้งใบเนี่ยคือแทะไปเยอะมากนะครับแต่ว่าไม่มีใบไหนแทะถึงหลวงปู่เลยเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ใจเรื่องหนึ่งนะ สองสถานที่ สำคัญสุดท้ายแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมจะไปไหว้ที่กุฏิก่อนกลับบ้านเราจะไปชมหลวงปู่จำลององค์ใหญ่ เป็นกุฏิพระอาจารย์ขวัญนะครับนะก็มีพระแก้วนะครับแล้วก็พระบูชาหลวงปู่นะครับหลายๆรุ่นแล้วก็ด้านขวาจะเป็น ตู้วัตถุมงคลนะครับ เมื่อกี้เราเดินผิดพลาดนะครับ สรุปแล้วเราเดินหาไม่เจอนะครับแต่จริงๆอยู่ใกล้เรานิดเดียวนะครับนี่นะ เป็น ศีรษะหลวงปู่องค์ใหญ่นะครับนะ นี่นะตัวนี้ก็จะเป็น จริงๆเนี่ยทางวัดตั้งใจจะทำเป็นรูป ขนาดองค์จริงนะครับขนาดเท่าขนาดองค์จริงนั่งสมาธิผมไม่แน่ใจว่ากี่นิ้วนะตักกี่นิ้วนะครับนะแต่เป็นองค์ใหญ่เลยนะครับ นะปรากฏว่าก็ตอนนี้ก็ยังหล่อศีรษะได้อยู่นะครับนะต่อไปก็จะเหลือตัวเหลืออะไรครับก็น่าจะอีกหลายๆปี ก็อย่าลืมนะครับใครที่นะครับอยากมากราบไหว้ขอพรหลวงปู่หมุนนะครับที่วัดป่าหนองหล่มจังหวัดสระแก้วอำเภอวัฒนานครนะครับนะ อยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับตั้งอยู่ตรงนี้ก็สามารถปักหมุดมาที่วัดป่าหนองหล่มได้เลย นะครับก็ระยะทางจากกรุงเทพมานี่ประมาณสัก ผมว่าไม่น่าเกินประมาณ3ชั่วโมงครับประมาณ200กว่าโลนะครับก็สามารถมากราบขอพรได้และอย่าลืมนะเพื่อนๆพี่ท่านไหนที่มีพระเครื่องหลวงปู่หมุนอยากเช่าให้เช่าปรึกษาจำนำทักหรือว่า มาขอรายละเอียดได้ที่ช่องทางเพจ Facebook หรือว่าช่อง YouTube นะครับนะก็ฝากกดติดตามทุกช่องเลยนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ สมเชย ขอชิมหน่อย
ขอชิมหน่อย
ขอกินหน่อยสมศรีละสมศรีละ สมศรีติ้งนะ มันนึกเขาแม่อะไรนะ มาเป็นหน้า อ๋อ บ้านอะไรดูบ้านอะไรดู เดี๋ยวแต่ใส่ละสมูทไอ้ใส่ละ
ของ
เต้นหน่อยเนาะ
ทางมุนตาลหรืออะไรไม่รู้
จะลูกไม่ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตายเด้อ บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วอ่ะบ๊ายบายตุ๊ก
แมวแมว
แม่เราคนนี้คนมุกกระดิ่งมองหน้าก็รู้ใจ ส้มจุ้ยส้มจุ้ย